ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
เอ็กซ์ตรีม คลับ
อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เป็นอำเภอท่องเที่ยวที่สำคัญที่ตั้งองค์พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่สำคัญประจำภาคอีสาน ประดิษฐานอยู่ณวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร พระอารามหลวงในอำเภอธาตุพนม อีกทั้งยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีวอก และผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวและประชาชนเดินทางมาทำบุญตลอดทั้งปี ห่างจากพระธาตุพนมประมาณ 6 กิโลเมตร อำเภอธาตุพนมยังมีของดีซ่อนอยู่ ที่ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี บ้านฝั่งแดง ตำบลฝั่งแดง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่ยังคงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมประเพณี ความเป็นอยู่ดั้งเดิมของชุมชน ที่รอให้นักท่องเที่ยวมาค้นหาด้วยตัวเอง
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวหมู่บ้านโอท็อปนวัตวิถีของบ้านฝั่งแดงเฮานะครับเนาะ ก็ต้องมาอันดับแรกมากับมีการต้อนรับแล้วก็เชิญมาที่วัดพุทธศรีมาเนี่ยครับทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้นักท่องเที่ยว แล้วก็พาชม บูธโบราณและก็ผลิตภัณฑ์ ของมีผลิตภัณฑ์ของโอท็อปก็มีกระปุกออมสินแล้วก็มีข้าวหางงอกไปสุครับที่ว่าผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อครับระดับ5ดาวคือข้าวหางงอก นะครับสำหรับโอท็อปนวัตวิถีของเฮานะครับ
ข้าวหางงอกเนี่ยเป็นภูมิปัญญาของชาวนาอีสาน ซึ่งมันมีมากกว่า 200 ปีแล้วนะครับคำว่าหางเป็นภาษาอีสานภาคกลางเขาจะเรียกว่าข้าวระยะพับพึง ข้าวหนุ่มสาว ในข้าวพวกนี้มันจะมีวิตามินที่สูงมาก แล้วก็มีประโยชน์เยอะ พื้นที่ของเราได้รับมาตรฐานอินทรีย์ของยุโรปแล้วก็ USDA ซึ่งเป็นของต่างประเทศเราสามารถส่งข้าวพวกนี้ออกต่างประเทศได้ด้วย
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีแหล่งท่องเที่ยว Unseen ทางธรรมชาติ หนองหวายที่มีพื้นที่ประมาณ 20 ไร่ ติดกับลำน้ำก่ำ ที่นักท่องเที่ยวสามารถล่องแพชมธรรมชาติที่สวยงาม หรือเล่นน้ำคลายร้อนได้ตลอดทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น
แต่ก่อนก็เป็นหาปลาหาอะไรกินครับทีนี้ก็มี การพัฒนาขึ้นมาคือ ท่องเที่ยวนวัตวิถีของเรา คือหนองหวายแต่ก่อนมันเป็น หนองเล็กๆมันมีโครงการเข้ามาขุดแต่ก่อนเป็น ทางหาปูหาปลาเป็นทางวัวทางควายแต่ก่อนทีนี้ก็ ต่อมาก็ มันมีงานมาเราก็ เอางานตัวนี้มาเสริมก็มีรายได้กับประชาชน เดือนหนึ่งก็หลายบาทครับ
การได้มาลิ้มลองอาหารพื้นถิ่นของชาวบ้านบ้านฝั่งแดง ก็เป็นอีกกิจกรรมที่ห้ามพลาด เพราะนักท่องเที่ยวได้ชื่นชมกับบรรยากาศริมคลอง พร้อมไปกับการทานอาหารที่แสนอร่อย
สำหรับ หมู่บ้านฝั่งแดงเก่านะคะเราก็ดำเนินการเรื่องของการทำกิจกรรมชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีนะคะเรามีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติจุดแพหนองหวายเป็นการเชื่อมโยงนะคะจากชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีและก็คิดว่าแพหนองหวายจะรองรับนักท่องเที่ยวต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ
สำหรับใครที่อยากไปเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนที่เรียบง่าย มีเอกลักษณ์ และได้สัมผัสรอยยิ้ม บวกกับการต้อนรับที่แสนอบอุ่นแล้ว ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีบ้านฝั่งแดง ตำบลฝั่งแดง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ก็พร้อมที่จะทำให้วันหยุดที่แสนธรรมดา ให้กลายเป็นวันเที่ยวที่พิเศษได้ เพราะนอกจากจะได้ชาร์จพลังไปในตัวแล้ว ยังช่วยกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนทำให้สามารถเลี้ยงตัวเองได้แบบยั่งยืน
เอ็กซ์ตรีมคลับ
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
เอ็กซ์ตรีมคลับ